ชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม
โอเคนะครับผมเกมเริ่มแล้วนะครับผมเป็นเออ เป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลครับ เปิดบ้าน พบกับเออลิเวอร์พูลครับวันนี้ผมก็จะมา พากย์นะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ผมคิดว่าน่าเป็นคลิป The Best ในการดวลกับเพื่อนนะ โอเค วันนี้ครับเป็นบอลทุ่มของทางฝั่งอาร์เซนอลครับซาเบโอทุ่มมาที่บรูโน่ เฟร์นันเดส ดีครับดูซิราวิโอ เปิดไปจังหวะนี้ครับโดนสกัดได้ครับ สกัดมาที่เมสซี่เมสซี่ไม่เข้าใจกับเฮนเดอร์สันครับแล้วมาที่โจชัวคิมมิชบรูโน่ ซาวิโอ เปิดมา ดิลิกสกัดได้ครับจังหวะนี้อยู่ที่เกต้าวางยามา อยู่ที่เดียโร่ครับ เจอที่โทนี่โครสเปริเซต คิมมิช อิมโมบิเล่ ไหลออกขวาให้ซาบิโอซัดลูกนี้โอ้โห ติดบล็อกครับแล้ว เป็นลูกตั้งเตะ จาก ประตูนะครับผม เอเดสันครับเล่นสั้นไปที่เดลิก ไหลไปทางซ้ายที่จอร์ดี้อัลบราอัลบราไหลเข้ากลางให้เกต้าขอให้เนม่าเนม่าเนม่าตั้งแต่เข้าในใจให้เมสซี่ซี่แจกทะลุซ่องให้กาเบรียลเคซุสซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห แล้วเป็นลิเวอร์พูลครับบุกมาขึ้นนำอาร์เซนอลไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม โอ้โหครับ เพิ่งเริ่มมาได้แค่สิบสองนาทีเท่านั้นเองครับ ลูกตั้งเตะไหมครับโทนี่โครสช้าครับวางไปให้อีวานเปริซิตจับบอลลั่นครับ แต่ยังได้ครับไหลเข้ากลางให้โทนี่โครสยิงลูกนี้โอ้โห เอเดสัน super save ครับจังหวะนี้ครับโอ้โห ซัดเต็มข้อเลยครับโทนี่โครสครับ corner ของอาร์เซนอลครับแล้วเป็นบรูโน่ครับจะเล่นสั้นครับ จ่ายไปให้เปริซิตเปริซิต เดี๋ยวคืนที่บรูโน่เข้าซ้ายปั่นลูกนี้โอ้โห มุมมันไม่มีครับง่ายเกินไปครับเดี๋ยวนี้ แล้วที่เคซุส ไหลมาให้เกต้าโอ้โหเตะทิ้งเลยครับเดี๋ยวนี้ โอเคครับ บอลเป็นลูกตั้งเตะของทางฝั่งอาร์เซนอลครับ ที่เดียโลไหลออกซ้ายให้อเล็กซานโดร ไหลไปที่เปริซีครับ แจเข้ากลางให้โมบิเล่ช้าเลยโดนเดลิกตัดบอลได้ มันอยู่ที่ เฮนโดสจ่ายพลาดครับที่บรูโน่ ไหลออกขวาให้ซาวิโอ คืนให้บรูโน่ โน่วางอย่าให้ดำไฟ เปิดกลับเข้ามาให้อิมโมบิเล่ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โหครับ ยิงโคตรคมเลยครับในวันนี้ เสียบใต้คานเลยครับ โอ้ครับแล้ว อาร์เซนอลครับตามตีเสมอได้สำเร็จครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เริ่มมาครับ ที่เดลิกจ่ายซ้ายให้อัลบรา อัลบราไหลที่เนมาเนมาครับในวันนี้ครับพาบอลลากขึ้นมาครับ โดสกิครับบอลมาอยู่ที่เออ ปีเก้ครับไหลไปที่ เออ บรูโน่ครับซาวิโอ ซาวิโอ ตัดเข้ามาแล้วอือหือ โอเค จ่ายมาตรงนี้โอ้โหแล้วบอลชุลมุนกันอยู่ครับแล้วเหมือนที่ดำไฟ ปีเก้จ่ายที่คิมมิส
หยิบปืนขึ้นมา สักเริ่มแล้วนะ
คิมมิสที่บรูโน่เฟร์นันเดส
ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้
บรูโน่เฟร์นันเดส โอ้โหครับจ่ายไม่ดีครับ แล้วบอลอยู่ที่คิมมิสโอ้โหจ่ายตีครับวารานได้อยู่เฮนเดอร์เฮนเดอร์สันครับ คิมมิสแล้วเป็นลูกทุ่มของทางฝั่งลิเวอร์พูลครับจังหวะนี้ ทุ่มมาที่ลีโอเนลเมสซี่เมสซี่พาบอลลากขึ้นมาแล้วโอ้โหไม่ผ่านโทนี่โครสครับ นิโคไหลที่อิมโมบิเล่อิมโมบิเล่โอ้โหโดนตัดบอลได้โดยเดลิก เดลิกโอ้โหวางยามาแต่โดนสกัดได้โดยดัมไฟครับ บอลมาอยู่ที่ปีเก้ครับผม โอ้ครับแล้วต่อส้นมาให้ครับเคซุแจกที่เมสซี่เมสซี่ลงลงซันลูกนี้โอ้โหครับ โอ้โหบอลฉลับเกือบย้อยเสียบสามเหลี่ยมนะครับผมโอ้โห แต่ยังได้เป็นลูกคอร์เนอร์ของทางฝั่งลิเวอร์พูลครับเปิดมาตรงนี้ครับเทเตเกนซกบอลออกมาได้ ซาบิโอสกัดออกไปครับที่เดลิกเดลิกโอ้โหจ่ายเสียครับตรงนี้ครับคิมมิชครับได้บอลมาแล้วเปริซิสจะได้สวนกลับแล้วครับทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับเปริซิสเปริซิสเปริซิสโอ้โห จ่ายลูกนี้โอ้โหช้าเกินไปครับโอ้โหเล็กซานโดจ่ายที่โทนี่โครสเลยมาให้บรูโน่เฟร์นันเดสซัดลูกนี้โอ้โหบอลพุ่งส้นเสาครับโอ้โห ไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้ โอ้โห ยิงสวยงามยิงครับแต่ไม่ได้ประตูครับบอล พุ่งชนเสานะครับผมโอ้โหและอันบราพลาดนะครับ ที่ดุมไฟ วางมาที่ซาวิโอ ติดอัลบราอัลบราจ่ายติดซาวิโอซาวิโอจ่ายไปที่คิมมิสนะครับ จ่ายให้บรูโน่โอ้โหเล่นอย่างหวานเดียวครับมันอยู่ที่โมบิเล่หลุดเดียวยิงลูกนี้โอ้โห เซฟได้ครับเอเดซอนครับโอ้โห โอ้โหครับ เหลือเชื่อครับเซฟได้ครับ แล้วเป็นลูกคอร์เนอร์อาร์เซนอลครับบรูโน่ครับวางมา บอลชุลมุนกันอยู่หน้าปากประตูครับแล้วบอลจะไปอยู่ที่ใครอยู่ที่เกต้าครับสกัดออกมาอยู่ที่กาเบรียลเคซุสครับ จะได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับดอมไฟครับจังหวะนี้ครับเคซุสพาบอลลากขึ้นมาก่อนครับ โอ้แล้วดำไฟเข้าพวดครับโอ้โหแต่โทนี่โค้ชครับวิ่งเข้ามาซ้อนได้ทันเวลาพอดีครับ นะครับเกือบโดนลงโทษครับ ที่เดียโร่ครับจ่ายไปที่บรูโน่บรูโน่จ่ายไปที่คิมมิสนะครับผม มีอะไรไปที่ปริสิตคิมมิสคิมมิสโอ้โหเล่นกันสวยครับจังหวะนี้ที่อเล็กซานโดวางยาวมาแล้วโอ้โหไม่ได้โคครับจังหวะนี้ ซาเวลใจกลับเข้าไปคืนแต่ก็ยังติดครับแล้วฟาบินโญ่ครับเตะออกมา เกต้าครับไหลไปที่เคซุสเคซุส เล่นชาร์ป โอเคแล้วบอลมาอยู่ที่อิมโมบิเล่ครับไหลไปที่ ซาวิโอครับผู้ตัดสินยังไม่เป่าหมดเวลาครับซาวิโอจังหวะนี้ครับยังได้อยู่หรือเปล่าโอ้โหยังได้ครับจะจ่ายเข้ากลางไปที่บรูโน่บรูโน่ไหลซ้ายให้โทนี่โครส ที่ปริสิตแล้วจังหวะนี้โอ้โหช้าครับปริสิตแล้วโดด คิมแย่งบอลเตะหมดเวลาครึ่ง แรกไปเลยนะครับผม โอ้โหครับมาดูเกมครึ่งที่สองครับแล้วเป็น ทางฝั่งนอกครับเปลี่ยนตัวครับถอดอิมโมบิเล่ออกแล้วส่งทาดิสลงมาครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลครับเปลี่ยนเอาเออเคซุสออกครับมาส่ง เออโรนโดมานะครับแล้ว นะครับผม การแรกของซาร่าครับ โอ้โห เอ่อมาที่ บรูโน่ครับไหลที่ซาวิโอไหลไปที่ดุมไฟวางยาวจะให้ทาดิสได้หรือเปล่าโอ้โหแต่โดนสกัดได้ครับ เคลียร์ไม่ดีครับที่ดุมไฟ ลิสันให้คิมมิสจ่ายออกซ้ายให้โทนี่โครสโทนี่โครสโอ้โหช้าครับ โดนสกัดมันไปได้ครับ แล้วเดโลครับจ่ายขึ้นหลังให้แทสเตเกนเลยครับ ครับแทสเตเกนลากบอลขึ้นมาก่อนครับแล้วเปิดออกขวาไปให้ดัมไฟบรูโน่ซาวิโอครับโห เล่นชิ่งกันครับโอ้โหแล้ว หลุดทะลุมาแล้วครับ เปิดโอ้โห เปิดไม่ดีครับโอ้โหซาวิโอครับเปิดลึกเกินไปครับ โอ้โหครับแล้วหมุงสกัดมาอยู่ที่คิมมิสโหจ่ายพลาดครับ อยู่ที่โจชัวคิมมิสอยู่ที่ อีวานเปริซิตช้าครับแล้วโดนตัดบอลได้ครับโอ้โห แล้วจะเป็นเกมสวนกลับของทางฝั่งลิเวอร์พูลครับที่โรนัลโดครับโอ้โหจ่ายเผื่อไปหน่อยครับจังหวะนี้ เทเตกินครับวางออกขวาไปที่ดุมไฟครับ ดุมไฟไหลที่ เออสโยบรูโน่ครับ ที่คิมมิส จ่ายดีไซก้อยให้ โทนี่โครสโอ้โหครับ ยาวไปครับ แล้วไงครับเดี๋ยวโลสกัดออกมาครับกลายเป็นดีครับทางโทนี่โครสครับ โอ้โทนี่โครสช้าเลยโดนตัดบอลไปได้โดยวารานครับ วางยาวก็ติดบรูโน่นะครับผมที่ซาวิโอครับโอ้โหวางมาอีกทีก็ติดนะครับผมโอ้โห ครึ่งหลังเนี่ยยังไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ มาอยู่ที่เนม่านะครับผม โอ้โหครับอะไรไปที่จอร์ดี้อัลบรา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 ลากมาแล้วนี่อัลบราวางยาวมาโดนหมกสกัดได้โดยเร็วโลกครับเกต้าครับเก็บตกได้ครับ แต่บอลยาวไปหน่อยครับจังหวะนี้ โอ้ครับโอ้โหครับจ่ายติดบล็อกครับแล้วมาอยู่ที่เกต้าครับเลยที่ซาร่าครับแต่โดนสกัดได้โดย เดียวโลครับโอ้โหเขียนไม่ขาดครับ ยังได้อยู่ครับเป็นทางฝั่งในอาร์เซนอลครับจะได้ โต้กับจังหวะนี้ครับโอ้โหจ่ายแรงเกินไปครับเปริซิตไม่พร้อมเล่นครับ คืนมาที่เอเดอร์สันครับวางยาวให้โอ้โหครับ เปิดแรงเกินไปครับ และเป็นลูกทุ่มของทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับผม เป็นสั้นไปที่ ลุมไฟครับ มาปีเก้ปีเก้จ่ายไปที่คิมมิสนะครับผม โหครับโดนตัดบอลได้ครับ แล้วโรเลนโดครับโอ้โหลิเวอร์พูลจะได้สวนกลับครับโอ้โหเข้าพัวครับซาร่าครับมีชิงกันครับกับฮินโด โดไหลไปที่ซาร่าโอ้โหแต่โดนตัดได้ด้วยปีเก้ครับ โอ้ครับแล้วจากนี้ครับเป็นลูกสวนกลับของอาร์เซนอลครับโอ้โหจ่ายติด ยังได้อยู่หรือเปล่าวางยาวลูกนี้โอ้โหติดหัวครับ ที่คิมมิสครับวางยาวไปอีกครั้งหนึ่งก็ ติดนะครับผมสกัดได้ครับ เดี๋ยวขึ้นแย่งหมูกันวันนี้ครับมันอยู่ที่เปริซิตโอ้โหชาร์ปอย่างวันนี้ แล้วซาร่าครับได้บอลลากเข้ามาแล้ว ติดครับโทนี่โครส ไหลไปที่อเล็กซานโดรนะครับอเล็กซานโดรจ่ายไปที่เปริซิต ไหลไปที่โทนี่โครสโอ้โหไม่เข้าใจนะครับ โอ้โหครับแล้ว เป็นโรนัลโดครับโอ้โหมันอยู่ที่เนม่าครับเนม่าซัดลูกนี้โอ้โห ติดเซฟเทสเตเก้นครับโอ้โห ลูกนี้น่าจะได้ประตูขึ้นนำสุดๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผม คิมมิสเปิดมาแล้วจังหวะนี้ เนม่าครับ โอ้โหเดโดสกัดได้ครับ แล้วน่าจะเป็นลูกทุ่มของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับผม เป็นเฮนเดอร์สันครับจะเป็นคนทุ่มในวันนี้ ทุ่มไปที่คิมมิชครับ คิมมิชจ่ายไปที่ฟาบินโยโยต่อส้นให้เกต้าเกต้าโหช้าครับไม่ได้ยิงครับแล้ว โหจ่ายติดครับซาวิโอ ที่จอร์ดี้อัลบราวางไปที่เนม่าครับเนม่าโอ้โหแต่โดนสกัดได้โดยปีเก้ครับ เป็นลูก corner ของทางฝั่งลิเวอร์พูลครับคิมมิชเปิดเข้ามาแล้ว โอ้โหนี่โค้งวันนี้ครับติดเซฟเทสเตกินครับ โหครับยังเหนียวครับจังหวะนี้ แล้วจะเป็นการโต้กลับของอาร์เซนอลครับเปริซิชช้าอีกแล้วครับ ที่อเล็กซานโดจ่ายไปที่เปริซิชเปริซิชไหลโอ้โหครับ จ่ายลูกนี้ครับไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับ แล้วจะเป็นลิเวอร์พูลจะได้สวนกลับหรือเปล่าครับจ่ายไปที่เนม่าครับ เนม่าจ่ายไปที่โรนัลโด ติดเดโรครับ ปีกี้ครับวางยาวจะให้ ซาวิโอครับ และผู้ตัดสินเป่าจบเวลาการแข่งขันนะครับแล้ว ในเมื่อยังหาผู้ชนะไม่ได้ครับต้องไปดวลกันที่ จุดโทษนะครับผม คนแรกครับเป็นอาร์เซนอลยิงครับเป็นอีวานเปริซิชครับ ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหพุ่งไปผิดทางครับ แล้วคนแรกของลิเวอร์พูลครับเนม่าร์ครับ ยิงทางนี้เรียบร้อยครับโอ้โห คนที่สองของอาร์เซนอลครับจะเป็นซาวิโอครับ จังหวะนี้ครับ จะเข้าหรือเปล่าซัดลูกนี้โอ้โหง่ายดายครับเรียบร้อยครับ ดูคนที่สองของทางฝั่งลิเวอร์พูลครับแล้วก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ที่ยิงลูกนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห แชเตเกนไม่ขยับครับ คนที่สามของอาร์เซนอลครับเป็นดูทานซาดิสนะครับผม จะยิงเข้าหรือเปล่าครับวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้โห หมดจดครับ ได้แค่ยืนมองครับ แล้วคนที่สามของลิเวอร์พูลเป็นโรนัลโดครับซัดลูกนี้ตรงกลางโอ้โหครับ เรียบร้อยครับ แล้วโทนี่โครสนะครับคนที่สี่ของอาร์เซนอล ยิงตรงกลางครับเจ้านี้โอ้โหเรียบร้อยครับ แล้วคนที่สี่ของลิเวอร์พูลครับเป็นเกอิต้าครับ เลือกยิงตรงกลางครับเลือกเป็นเรียบร้อยเลยนะครับผม โอ้โหสกอร์สี่ต่อสี่ครับแล้วเรามาลุ้นคนสุดท้ายกันนะครับผม อาร์เซนอลเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห แล้วคนสุดท้ายของลิเวอร์พูลเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ยิงลูกนี้ครับโคเทสติกินปัดได้ครับโอ้โหครับแล้วเป็นแล้วเป็นเอออาร์เซนอลชนะนะครับผม ดูไฮไลท์กันนะครับผม ไฮไลท์ครับลูกแรกเป็นของลิเวอร์พูลครับเป็น เมสซี่ครับแจกลูกช่องให้เคซุสครับได้ ดูโล่งๆครับเปนิ่มๆเข้าไปครับ แล้วประตูตีเสมอของอาร์เซนอลครับมุนเล่ซัดลูกนี้ครับโอ้โห เสียบใต้คางครับหมดสิทธิ์ครับ นี่ครับโอ้โห คมจริงครับอิโมบิเล่ นี่เป็นช็อตของเมสซี่ครับตอกส้นมา เมสซี่ครับได้ยิงลูกนี้โอ้โห โคตรบอลย้อยเกือบเสียบสามเหลี่ยมครับ ภาพช้าจะเห็นครับโอ้โหเนี่ย นิดเดียวเองครับ ช็อตนี้เป็นของบรูโน่เฟรนันเดสครับซัดลูกนี้โอ้โหบอลพุ่งโซนเสาครับได้ลุ้นมากเลยครับผม โอ้ครับ เอเดซอนได้แค่ยืนดูครับ ดู ช็อตที่ห้าเป็นของอิมโมบิเล่ครับ หลุดมานิดเดียวแล้วครับเด็ดใจร้อนไหมครับยิงติด เซฟแบบเอเดซอนครับโอ้โห ช็อตสุดท้ายครับเป็นของเนย์ม่าร์ครับผม หลุดขึ้นมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเด็ดดิสเทเตเกนเซฟไปได้นะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่อง Noob NT ไปด้วยนะครับก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไป